ทำช่อง YouTube ในช่องหลวงพ่อsorn ถือโอกาสนี้ ปีใหม่ก็ถือโอกาสให้ข้อคิดให้พรพวกเราด้วยแล้วกัน ก็เนื่องจาก ที่หลวงพ่อใหญ่ได้กล่าวว่าภาวะเศรษฐกิจโดยเฉพาะเรื่อง ไวรัสโควิด ซึ่งพวกเราก็ มีความตระหนก ก็อย่าตระหนกเกินเหตุ เพราะทุกอย่าง มันเป็นไปตามธรรมะเขาเรียกธรรมะจัดสรร เราจะสังเกตดูผ่านมาโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ย มันตั้งแต่หลักๆที่ทราบกันก็คือมีอยู่3โรคที่เราจะสังเกตเห็นได้ชัด โรคแรกก็คือ เรื่องโรค HIV หรือโรคเอดส์ ส่วนใหญ่แล้ว คนครั้งหนึ่งที่มีการตายเสียชีวิตกันมากมายนั้น เขาเรียกว่า ร่วงเหมือนใบไม้ร่วงตายเหมือนใบไม้ร่วง ก็สาเหตุเนื่องจากการ เขาเรียกผิดศีลข้อ3นั่นเอง คนเรามันขาดศีลขาดธรรมก็เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้น ส่วนที่สองก็คือ สึนามิ สึนามิเนื่องจาก คนส่วนใหญ่ไปรุกล้ำพื้นที่ชายเลนชายทะเล ก็หมายถึงว่า เขาเหล่านั้น ผิดศีลข้อที่สอง ก็เจตนาไปเอาที่ดินของหลวงต่างๆสุดท้ายธรรมชาติก็จัดสรร กวาดลงท้องทะเลกันเกือบหมด ส่วน โควิดนั้นเราจะสังเกตเห็นว่า คนส่วนใหญ่ ที่เสียชีวิต ไม่ว่าจะอยู่ในบ่อนการพนันหรือไม่ว่าจะเป็น อยู่ในคลับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนั้น ให้เราตระหนักว่า สาเหตุก็คือ ผิดศีลข้อที่5ให้เราตระหนักเสมอว่า ถ้าเราจะป้องกันโควิดต่างๆเราก็อย่าไปยุ่ง งดละเลิกในอบายมุขทั้งปวง นี่ก็ฝากไว้ ขอให้เราตั้งใจ ถ้าบุคคลใดมีศีลมีธรรม ไม่ว่าจะเป็นแบบพระคุณเจ้าส่วนใหญ่เราก็จะเห็นว่า พระคุณเจ้านั้น ยังไม่มีเสียชีวิตหรือมรณภาพจากโควิดแม้แต่รายเดียว ฉะนั้นให้เราตระหนักเรื่องศีล รักษาศีลให้หมดจด ในอีกส่วนหนึ่งก็คืออยากให้ปีใหม่นี้ให้พวกเราอธิษฐานจิตให้ดีสักนิด อาตมาเอา ข้ออธิษฐานจิตมาจากพม่าหรือประเทศไทยเขาเรียกว่า เป็นคาถาเกราะ เพชรป้องกันภัยต่างๆก็ขอให้พวกเราว่าตามชนิดใช้เวลานิดหน่อยนะว่าตาม ตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธานัง
พุทธานัง
ชีวิตัสสะ
ชีวิตัสสะ
นะสกา เกนะจิ
เกนะจิ
อันตรายโยกาตุง
อันตรายโยกาตุง
พุทธานัง
พุทธานัง
สัพพัญญุตญาณสะ
สัพพัญญุตญาณสะ
นะสกา เกนะจิ
เกนะจิ
อันตรายโยกาตุง
อันตรายโยกาตุง
พุทธานัง
พุทธานัง
อภิหัตฐานัง
อภิหัตฐานัง
จตุนัง
จตุนัง
ปัจจยานัง
ปัจจยานัง
นะสกา
นะสกา
เกนะจิ
เกนะจิ
อันตรายโยกาตุง
อันตรายโยจาตุง
พุทธานัง
พุทธานัง
อสีติยา อนุพยัญชนานัง
อนุพยาชนัง
พยามปภายวา
ยาม
นะสกา
สกา
เกนะจิ
เกนะจิ
อันตรายโยกาตุง
อันตรายโยจาตุง
อิเมสัง
อิเมสัง
จตุนัง
จตุนัง
นะสกา
นะสกา
เกนะจิ
เกนะจิ
อันตรายโยกาตุง
อันตรายโยจาตุง
ตถาเม
ถาเม
โหนตุ
โหนตุ
แปลให้ฟังหน่อยนะพร้อมๆกัน โยมประนมมือด้วย ใครใครไม่อาจทำอันตราย พระชนชีพ ของพระพุทธเจ้าทั้งหลายได้ ใครใครไม่อาจทำอันตราย สัพพัญญุตญาณ ของพระพุทธเจ้าทั้งหลายได้ ใครใครไม่อาจทำอันตราย ปัจจัยสี่ อันเกิดขึ้นเนืองเนือง ของพระพุทธเจ้าทั้งหลายได้ ใครๆไม่อาจทำอันตราย อนุพยัญชนะ 80 ก็ดี รัศมีวาหนึ่งก็ดี ของพระพุทธเจ้าทั้งหลายได้ คุณสมบัติพิเศษทั้งสี่ประการของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านี้ ใครๆไม่อาจทำอันตรายได้ฉันใด ขออันตรายทั้งปวง จงอย่ามีแก่ข้าพระเจ้า ฉันนั้นเทอญ